โอเคครับผมก็มาอยู่กันใน Immune Part สี่ นะครับ โอเค ห่างหายกันไปนานเนาะจาก Immune ของเราชีวะไข่เจียวก็ไม่ได้ทำช่องมาเดือนกว่า ก็บอกตรงๆเลยว่าไม่ว่างจริงๆครับ ก็ที่ผ่านมาช่วงที่ผ่านมาก็ติดค่ายค่ายสอง ก็ต้องไปเข้าค่ายนะครับ แล้วก็นานมากเลยกว่าจะได้กลับมาทำโอเคครับ ก็เรามาต่อกันใน อี พี นี้ ก็คือเมื่อ อี พี ที่แล้วเราพูดกันถึงเรื่องการตอบสนองของ B cell ถูกต้องไหมอ่ะรอบนี้เรามาพูดกันเรื่อง activation of T cell มีชื่อภาษาไทยด้วยนะ เขาเรียกว่าตอบสนองเซลล์ต่อเซลล์ชื่อภาษาไทย ใครอยากจำก็จำไปเลย แต่เผื่อเจอในหนังสือนะ อาจจะได้ไม่งง แต่เราติดเรียกไง เราติดเรียก activation of T cell activation of B cell ถ้าเป็น B cell เราก็จะเรียกว่าแบบการตอบสนองโดยใช้สารน้ำใช่ไหม ซึ่งแบบเออเราก็เราก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เราก็จะเรียกเป็น activation of T activation of B ไปเลย โอเค activation of T cell นะครับ อย่างแรกครับผม เราต้องมาจำกันก่อนว่า T cell เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไง ถูกต้องไหม T cell เนี่ยเกิดมาจากสิ่งที่เรียกว่า lymphocyte ถูกต้องไหมเม็ดเลือดขาวชนิด lymphocyte เจริญมาเป็น T cell ซึ่งมันต่างจาก B cell ยังไง B cell จะเจริญในไขกระดูก T cell ก็เจริญในไขกระดูกก่อน และค่อยย้ายไปที่ต่อมไทมัส อ่ะ เขียนอย่างนี้ให้ดีกว่า pathway จะง่ายๆ lymphocyte ไปเจริญที่ thymus gland แล้วก็เข้าไปอยู่ในต่อมน้ำเหลือง ต่อมน้ำเหลืองภาษาอังกฤษเราเรียกว่า lymph node นะ ก็จะกลายเป็น T cell T cell น้องน้องก็จะอยู่ในต่อมน้ำเหลืองแหละ จนกระทั่งมี macrophage หรือ dendritic cell มากระตุ้นน้อง อ่ะ เดี๋ยววาดรูปเหมือนเดิมนะ ช่องนี้ชอบวาดรูปนะครับ โอเค ก็มี เราขอใช้เป็น dendritic cell แทนแล้วกัน เราใช้ macrophage มาเยอะแล้ว macrophage กับ dendritic cell ก็คือคล้ายๆกันนะครับ แต่ที่เขาเรียก dendritic คืออะไร ใครเรียนระบบประสาทมาแล้วม หกต้องรู้นะขอโทษว่าไม่สวย dendrite คือส่วนที่รับกระแสประสาทเข้าเซลล์ประสาทถูกไหม มันจะมีลักษณะเป็นยังไง dendrite เซลล์ประสาท เรียนแล้วม หก นี่ อ่ะ สอนเลยเราย้ายมาระบบประสาทสักสองนาทีนะครับทุกคน นี่ ตัวอะไรวะเนี่ย สมมุติว่าเหมือนเซลล์ประสาท หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ อันนี้คือเซลล์ประสาทถูกต้องไหม เซลล์ประสาทเราเรียกว่าอะไร neuron ถูกต้องไหม neuron มีส่วนที่รับกระแสรับสัญญาณเข้าคืออะไร ตรงเนี้ยเราเรียก dendrite ส่วนตรงที่ส่งกระแสประสาทออกเนี่ย ตรงเนี้ย เราเรียก axon เห็นไหม ทำไมถึงเรียก dendritic cell เพราะลักษณะมันเหมือน dendrite ไง มีแขนเนี่ย พวกนี้ dendrite หมดเลย dendrite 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 axon จะอันใหญ่ๆ แล้วก็น่าจะมี ถ้าจะไม่ผิดมันจะมีแค่อันเดียวนะครับในเซลล์ประสาท dendrite มีหลายอันได้ แต่ axon มีได้อันเดียว เอ๊ะ ตัวนี้ก็คือ dendritic cell นะจ๊ะ สะกดผิดสะกดถูกยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ได้สะกดนานมาก dendritic cell โอเค ตัวนี้ dendritic cell เมื่อเขาไปพบหลักฐานตัวหนึ่ง สมมุติมีหลักฐานกองอยู่ที่พื้น เป็นแอนติเจนของเชื้ออะไรก็ได้สักอย่างตัวหนึ่ง เป็นสมมุติเป็นเศษแอนติเจนแล้วกัน เศษแอนติเจน น้อง dendritic cell เนี่ยก็จะจับแอนติเจนเนี่ยขึ้นมา จึ๊บ แล้วก็วิ่ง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  เราใช้ลูกศรสีอะไรนะ สีส้มเนาะ เออ ลูกศรสีส้ม ไม่เดี๋ยว สีเหลืองบ้างไหม unique โอเค น้องก็จะวิ่งเข้าไปหา T cell จึ๊บ แปะ ปึ๊บ น้องก็จะวิ่งเข้าไปหา T cell ผ่านการใช้ receptor ตัวหนึ่งจับกับเชื้อแอนติเจน เราเรียก receptor ตัวนี้ที่จับกับแอนติเจนเนี่ย เราเรียกว่า เอ็ม เอช ซี class เรียกว่า receptor ตัวนี้เราเรียกว่า receptor เอ็ม เอช ซี นะครับ ตรง class หนึ่งเมื่อกี้ตัดไปนะ เอ็ม เอช ซี โอเค ทีนี้ เอ็ม เอช ซี เนี่ยก็จะเอามาโชว์ให้ white blood cell หรือก็คือ T cell นั่นเอง T cell ก็จะตะกุกตะกักอยู่นี่ T cell ก็จะมี receptor ของน้องเขาเองเลย ก็คือเป็น T cell receptor นะจ๊ะ T cell receptor โอเค T cell receptor ก็จะเข้าไปจับปุ๊บ ล็อกกับแอนติเจน ในกรณีที่ถ้าจับแล้วมันนั้นตรงลงล็อกพอดี T cell จะเกิดการ activate ตามชื่อขั้นตอนเลยว่า activation of B cell ถ้าจับแล้วตรงนะ จับแล้วลงล็อกใช่เลย สเปคเลย ลงล็อกพอดีเป๊ะ ก็จะกลายเป็น activated T cell T cell ที่พร้อมทำงาน ซึ่งพอมัน activate ปุ๊บ T cell ตัวเดียวทำงานไหวไหม ไม่ไหวถูกต้องไหม T cell ก็ต้องแบ่งตัวขึ้นมาเยอะๆๆๆๆออกมาเยอะๆเลย ซึ่ง T cell สำหรับสำหรับ J เนี่ย อ่ะ ที่ J ดูมานะ มันก็จะมี สาม ประเภท ก็คือ หนึ่ง ตัวแรกเราเรียกว่า helper T cell ตัวที่ สอง เราเรียกว่า cytotoxic T cell ส่วนตัวที่ สาม มีบทบาทสำคัญแต่กระทรวงศึกษาไทยไม่ค่อยพูดถึงนะ ก็คือ regulatory B cell ไม่ใช่ล่านะ regulatory เขียนนี้ปะสมมติว่าใช่ T cell แล้วก็ cytotoxic T cell ซึ่งบทบาทในการกำจัดเซลล์ที่ติดเชื้อหรือเซลล์ต่อเซลล์เนี่ยจะเป็น สอง ตัวนี้มากกว่า ตัวสำคัญจะเป็น สอง ตัวนี้นะ cytotoxic กับ regulatory regulatory เนี่ยมีหน้าที่ regulate อ่ะก็คือทำให้ สอง ตัวเนี้ยมันทำงานได้ดีอยู่ ก็คือ regulate ก็คือควบคุมการทำงานของ สอง ตัวนี้นะ ทีนี้ เมื่อ สอง ตัวนี้ออกมาปุ๊บ มันก็จะต้องใช้วิธีการตามหาและ เอ้ย แอนติเจนนี้มาจากไหน อยู่ตรงไหน ซึ่งจะไปอยู่ ซึ่งส่วนมากเนี่ย มันจะไปอยู่กับเซลล์ที่มันติดเชื้อไปแล้วเนาะ เพราะว่าชื่อก็บอกกำจัดเซลล์ต่อเซลล์ ก็จะเป็นเซลล์พวกเซลล์ติดเชื้อทั้งหลายแหละ นี่น้องเซลล์ที่ติดเชื้อนี่ น้องก็ในตัวน้องก็จะมีแอนติเจนเต็มมาหมดเลย เอ๊ะแอนติเจนต้องอันเดียวกันดิวะ <laughs> ทำสีใหม่ทำไมวะ นี่ครับแอนติเจนน้องก็จะมีแอนติเจนเต็มตัวน้องหมดเลย รวมถึงมาอยู่ที่ผิวเซลล์ด้วย ตัวนี้ก็คือเซลล์คือแบบไม่ไหวแล้ว เซลล์จะตายแล้ว แต่คือถ้าปล่อยให้เซลล์นี้อยู่เนี่ย แอนติเจนในตัวมันเนี่ย ก็จะ อย่างเช่น สมมติมีไวรัสในตัวมันใช่ไหม ไวรัสอะมันก็จะแบบไม่มีใครไปทำลายมัน มันก็แบ่งตัว แบ่งตัว แบ่งตัวขึ้นมาเรื่อยๆ เสร็จปุ๊บมันก็จะไปแพร่เชื้อให้ตัวใหม่ และเซลล์อย่างนี้ก็จะติดเชื้อต่อเปาะข้างๆเคียงก็จะติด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 กันไปเรื่อยๆ แล้วเนี่ยร่างกายเราจึงต้องมีวิธีกำจัดเซลล์ติดเชื้อ ต้องกำจัดตัวนี้เลย เพื่อที่จะให้ตัวเนี้ยมันตายเลย ไม่ต้องแพร่เชื้อให้ตัวต่อไป ดังนั้นตัวที่จะใช้ในการกำจัดอย่างแรกก็ต้องเป็น helper T cell มา โอเค โอเค helper T cell มาปึ๊บ ของน้อง helper ของน้องตัวเนี้ย น้อง น้องเซลล์ติดเชื้อเนี่ย น้องแกจะมี เอ็ม เอช ซี เหมือนกัน เป็น เอ็ม เอช ซี class วัน น้องแกก็จะเอาเซลล์แอนติเจนติดเชื้อแปะไว้ ทีนี้ T cell receptor ของ ซี ดี โฟร์ เนี่ย หรือว่าคือ helper T cell เนี่ย อุ๊ย เรายังไม่ได้บอกชื่อ ซี ดี โฟร์ ใช่ไหม ขอโทษนะครับ เอาใหม่ ทุกคนตั้งสติใหม่ เอาใหม่ helper T cell เนี่ย มีชื่อโมเลกุลของน้องหรือชื่อเล่นของน้องเนี่ย น้องชื่อ ซี ดี สี่ ซี ดี โฟร์ เรียก ซี ดี โฟร์ ให้มันติดปากนะ อย่าเรียก ซี ดี สี่ แบบเรานะ Cytotoxic T cell ก็คือ ซี ดี แปด Regulatory T cell ไม่น่ามี ซี ดี มั้ง ไม่มี ไม่มี โอเค ทีนี้น้อง ซี ดี โฟร์ เนี่ย หรือเราติดเรียก ซี ดี โฟร์ นะ ให้รู้ว่า ซี ดี โฟร์ คือ helper T cell นะ น้องก็จะมีตัวรับของน้อง น้องก็จะแตะกัน จื๊บ แตะกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แป๊บหนึ่งนะ วาดยังไงให้มันแตะ แตะกัน ปึ๊บ ทีนี้น้องก็จะรู้แล้วว่า เอ้ย ใช่นี่หว่า ตรงเป๊ะกับที่จับตอนแรก น้องก็จะส่งสารตัวหนึ่งที่ใช้ติดต่อระหว่างเซลล์ เราเรียกว่าไซโตไคน์ ไซโตไคน์ ไซโตไคน์ตัวเนี้ยก็จะไปเรียก cytotoxic T cell มา เซลล์ตัว cytotoxic คือเซลล์ที่กำจัดเซลล์ติดเชื้อนะ ทีนี้หลังจากนั้น cytotoxic ก็จะมาหาเซลล์ติดเชื้อ อย่างแรก cytotoxic ก็จะแบบเช็คก่อน เช็คเหมือนกัน ทุกตัวต้องเช็คหมดนะว่า นี่ใช่เซลล์ติดเชื้อหรือเปล่า ก็จะเอา T cell receptor ของน้องมาจับเหมือนเดิม ว่า เอ้ย นี่ใช่เซลล์ติดเชื้อเปล่าวะ เพื่อเพื่อทำลายผิดตัวไง ทำลายผิดตัวนี่ชิบเป่งเลยนะ อ่ะ น้องก็จะมาจับ จืบจับกันปึ๊บ จับกับเซลล์ติดเชื้อนะ แป๊บหนึ่งนะ ขอวาดรูปก่อน โอเค พอน้องจับกับเซลล์ติดเชื้อปุ๊บ น้องต้องเช็คก่อนว่าใช่หรือเปล่า อ่ะ ถ้าตัวนี้ใช่ เป็นเซลล์ติดเชื้อ น้องก็จะเริ่มหลั่งเอนไซม์ออกมา สอง ตัวด้วยกัน เซลล์ติดเชื้อเราเรียกว่า infected cell นะ เอนไซม์ตัวที่หนึ่ง มันมีชื่อว่าแต่แตน gran perforin perforin กับตัวที่สอง น้องมีชื่อว่าปึ๊บ granzyme ทีนี้ครับ อย่างแรกบทบาทของ perforin เลย perforin เนี่ยจะรวมกันเข้าไปจึ๊บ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 เข้าไปทำลายเซลล์ตัวนี้ ไม่เชิงทำลายนะ ขอโทษนะ มันจะเหมือนประมาณว่าแบบเจาะให้เซลล์เป็นรูก่อนอ่ะนี่คือ perforin นะทำงานเจาะให้เซลล์เป็นรูก่อนเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นรูโบเลย รูโบโบเลย ทีนี้พอรูโบได้พระเอกมาแล้ว granzyme granzyme เนี่ยก็จะเข้าไปในเซลล์ที่ติดเชื้อ เพื่อไปกระตุ้นให้เซลล์ตัวนี้เกิดการตายแบบมีการคีย์ตัวเองไว้แล้วว่าให้ตาย เราเรียกการตายแบบที่แบบตายสวยๆก็ได้ ตายแบบตายสวยๆ ตายแบบค่อยๆฟีบตาย แบบตายแบบตายไม่ทรมานอ่ะ อ่ะ เรียกแบบนี้ก็ได้ ตายไม่ทรมาน เราเรียกว่าเซลล์แบบฟีบตายแบบแบบนี้ ฟีบตายจะติดเชื้อก็ฟีบตาย การตายแบบนี้ ตายแบบสวยๆ เรียกว่า apoptosis โอเค apoptosis สื่อเรียบร้อยกำจัดเซลล์ติดเชื้อไปแล้ว แต่มีการตายอีกแบบหนึ่งที่ตายแบบเซลล์แบบอัปรี ดูไม่ได้ ทุเรศทุรังเลย ตายแบบโอ้โหแบบ คือถ้าเทียบกับคนอะ apoptosis อะเหมือนแก่ตายปกติ แต่ necrosis อะเหมือนโดนเครื่องบินตกทับสิบล้อชน หมาป่าลุมขย่ำ สิงโตไล่กัด เอ่อ เอาตัวเองตกลงไปในเครื่องปั่น อย่างเงี้ย อ่ะ มันจะเรียกว่า necrosis คือการตายแบบเละทุเรศ คือถ้าเอาคำว่า necrosis ไป search ใน Google อ่ะ มันจะเป็นสภาพเหมือนว่าแบบเนื้อคนเน่าๆอ่ะ อ่ะมันก็คือเซลล์ตายแบบทุเรศ แล้วมันก็เห็นเป็นอย่างนั้นเลย เนื้อเน่าๆ เรียก necrosis ไม่รู้ว่าสะกดถูกไหมนะครับ สะกดผิดถูกขอโทษด้วยนะ โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะกับ activation of T cell จบไปแล้วครับ อี พี ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของอ่ะเดี๋ยวเราจะทำ immune ต่อก็ได้เผื่อใครอยากใช้ต่อ แต่ว่าเราต่อไปเราน่าจะทำ immune น้อยลง แล้วจะไปเพิ่มระบบอื่นขึ้นมา เช่นแบบระบบหายใจ ระบบหลอดเลือด ระบบหมุนเวียนโลหิต ระบบประสาทอะไรพวกนี้อะที่มันได้ใช้กัน เพราะว่าเรารู้ว่าคนที่ดูคลิปนี้หลาย ๆ คนก็ไม่ใช่เด็กเด็กค่ายเนาะไม่ใช่เด็กสอวนก็ ก็น่าจะแบบยังไม่ต้องใช้ถึงขนาดนั้น เราก็อาจจะแบบต้องทำหลายบทให้เข้าถึงให้ให้ทั่วถึงก่อน แล้วเราค่อยไปเจาะลึกในบางบท immune ก็อาจจะน้อยลงหน่อยแต่ว่าอาจจะไปเพิ่มตรงระบบอื่นๆนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึง อี พี นี้นะ รักนะครับ จุ๊บๆ ขอบคุณมากครับ